รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุหูหิ้วนะฮะ National Model RX ห้าศูนย์เก้าศูนย์ นะฮะชุดนี้ตัวนี้มี Line in Line out นะฮะตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบเลยไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเราใช้ไฟ ดี ซี เก้า โวลต์ได้นะครับ อันนี้มีรางถ่านนะรางถ่านใช้ถ่าน เบอร์ ดี หก ก้อนนะฮะตัวนี้ไม่ได้รองให้นะครับ ไม่มีฐานรองนะครับตัวนี้ Made in Japan นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบเลยนะครับ สภาพสวยมากนะครับตัวนี้ สภาพใช้งานได้เต็มระบบเดี๋ยวจะอธิบายปุ่มเมนูด้านข้างก่อนนะฮะ ตัวนี้เป็น Line In นะฮะที่ผมต่อสามารถต่อจากโทรศัพท์เข้าได้เลย โดยใช้เนี่ยระบบนี้ฮะ ต่อกับโทรศัพท์เข้าเพื่ออัดลงเทปได้เลยนะครับ อันนี้เป็น Line Out นะฮะ อันนี้พวกพวกไมค์พวก ฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น speakerphone ก็คือหูฟังนะฮะ หูฟังแล้วก็ speakerphone ต่อข้างนอกเหมือนกันใช้แทนหูฟังได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบ ส่วนผมต่อจาก Line In นะฮะ ทดสอบระบบ Line In ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวต่อจากเข้ามือถือนะครับ Line In นะครับ เปิดขึ้นบนนี้ครับ
ข่าวในพระราชสำนักวันเสาร์ที่สิบเจ็ดเมษายนพุทธศักราช
นี่ฮะ Line In เปิดขึ้นข้างบนเดี๋ยวผมจะลองอัดจาก Line In ก่อนเลยนะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ไฟติดปกติมันนะ
พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง
อันนี้ volume นะครับ อันนี้
เป็นผู้แทนของมูลนิธิโครงการหลวงจากประเทศไทย
balance ซ้ายขวา นะฮะใช้งานได้เต็มระบบเลย
กล่าวถ้อยแถลงแก่ผู้เข้าร่วมประชุม
นะฮะ
ซี เอ็นดีครั้งที่หกสิบสี่
อันนี้โทนนะครับปรับเสียงแหลมนะครับ
ซึ่งเป็นเวทีประชุมสำคัญของกลุ่มสมาชิกสหประชาชาติ
นะครับ พวกนี้ก็คือฟังก์ชัน
หนึ่งร้อยเก้าสิบสามประเทศ
นะฮะ
ในรูปแบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์
อันนี้เป็นสเตอริโอโมโนอันนี้ฟังก์ชันเทปนะครับ
เนื่องจากในปีนี้ทั่วโลกประสบกับภาวะการแพร่ระบาดของโควิด
อันนี้เอ็ม เอ เอ็มอันนี้เป็นตัวควบคุมไฟนะฮะนี่ฮะถ้าปิด
สิบเก้า โดยการประชุมซี เอ็น ดีนี้จัดเป็นประจำทุกปีเพื่อระดมความคิดจากประเทศสมา
ไฟจะไม่ขึ้นเปิดไฟจะขึ้นนะครับ เดี๋ยวทดสอบนะฮะ ฟัง เวลาจะฟังเทปนะฮะ ให้ถอดจาก Line In ออกด้วยนะครับ อันนี้จะอัดจาก Line In นะลองฟัง
มูลนิธิโครงการหลวงจากประเทศไทย
นี่ฮะที่อัดจาก Line In ติดปกตินะครับ
กล่าวถ้อยแถลงแก่ผู้เข้าร่วมประชุม
นะฮะ
ซี เอ็น ดี ครั้งที่หกสิบสี่
เสาไม่หักไม่งอนะครับวิทยุ
ซึ่งเป็นเวทีประชุมสำคัญของกลุ่มสมาชิกสหประชาชาติร้อย
นะครับ ใช้งานยาวๆเลย เลขเคาน์เตอร์เดินปกตินะครับ
ในรูปวิดีโอคอนเฟอเรนซ์
นะครับ
เนื่องจากในปีนี้ทั่วโลกประสบกับภาวะการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยการประชุม ซี เอ็น ดีนี้จัดเป็นประจำทุกปีเพื่อระดมความคิดจาก
เวลาอัดจาก Line In ผมแนะนำให้ off ทุกตัวเลยนะตัวนี้นะครับ off ลงให้หมดนะครับ หรือทดสอบ อัดจากวิทยุนะครับ ต่อไปวิทยุเลื่อนไปตรงกลางนะครับ บนสุด Line In ตรงกลางวิทยุล่างสุดเทปนะครับ
ยอดนัก คว้ากริดสองโมโตจีพีรุกกี้คัพลุ้นติดท็อปสิบสนามแรกคืนนี้
ไฟติดปกติหมดนะนะครับ ทดสอบอัดจากวิทยุนะครับ
ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าว
เลขเคาน์เตอร์เดินปกติทุกอย่างนะครับตัวนี้เต็มระบบเลยนะครับ tuner อยู่ฝั่งนี้นะครับ
พระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาหรับซีเรีย
วิทยุถึงประมาณคลื่น เก้าสิบเก้าเมกะเฮิรตซ์นะครับ
เมื่อวันที่สิบเจ็ดเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
มีไมค์ในตัวนะครับ
ตรงกับวันเอกราชของสาธารณรัฐอาหรับซีเรีย
เดี๋ยวทดสอบฟังนะครับ ที่อัดจากวิทยุนะ
ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าว
นี่ฮะที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
พระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาหรับซีเรีย ด้วยวันที่
ไฟนี่ติดเต็มระบบเลยนะ
สิบเจ็ดเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันเอกราช
อันนี้เป็นเพิ่ม
ของสาธารณรัฐอาหรับ
เพิ่มวิทยุนะฮะ เพิ่ม volume วิทยุ เพิ่มฟังในโหมด Line In นี่เปิดวิทยุได้ก็คือเหมือนเป็นเสียงไมค์นะฮะ
และ ทั้ง และความเจริญรุ่งเรือง
นะฮะ อันนี้มันอยู่ในโหมด Line In
ซีเรีย
แต่เปิดเป็นวิทยุได้นะ ผมจะถอด Line In ออกแล้วนะฮะ นี่ฮะ เวลาจะฟังเทปทุกครั้งต้องถอดตัว Line In ออกนะครับ จะได้ไม่ไม่เวลาเปิดเทปมันจะได้ไม่ดังนะครับ เราทดสอบระบบฟังระบบเทปเต็มๆนะครับ ตัวนี้สายพานใหม่นะครับ ใช้งานยาวๆไม่หย่อนไม่ยานนะครับ อันนี้โทนนะครับ อันนี้ balance ซ้ายขวา อันนี้โหมดเทปเป็นประมาณ metal เทปประมาณนี้ฮะ ม้วนเทป metal นะฮะ อันนี้สเตอริโอโม สเตอริโอ mono นะครับตัวนี้ อันนี้ปิดเปิดนะครับ ปิดเปิดฟังก์ชัน แอล อี ดี นะครับ เสียงดีมากฮะตอนนี้ เลขเคาน์เตอร์เดินปกตินะฮะ เสาวิทยุไม่หักไม่งอนะฮะ หูหิ้วพร้อมนะครับ
เวลา สิบสี่
เนี่ยฮะ สามารถเปิดวิทยุพร้อมเทปได้เลย ตัวนี้เป็นเหมือน volume วิทยุตลอดเวลาเนี่ยฮะ
เก้าโปรดกระหม่อมให้นายจิตรพัฒน์ใจ
นะฮะ นะฮะ volume ตัวนี้
ผู้แทนพระองค์
นะครับ โอเคนะครับ จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ